ถ้าวันนี้พี่หลงเจอการ์ดโปเกมอนที่ทุกคนตามหา บอกเลยว่าถ้าเจอครั้งนี้ชีวิตเปลี่ยนแน่นอน เพราะตอนนี้การ์ดโปเกมอนตัวนี้กำลังราคาพุ่งจนยูทูบเบอร์ระดับโลกอย่างโลแกนพอลยังเอามาประมูล แต่คำถามก็คือ มันยังมีขายในเซเว่นอยู่ไหมเนี่ย วันนี้พี่หลงจะขับรถตามหาทุกเซเว่นที่มี ถ้าไม่เจอบอกเลยว่าไม่ยอมแน่นอน คลิปนี้ถ้าพลาดแม้แต่วินาทีเดียว ทุกคนอาจจะพลาดของที่มีมูลค่าแพงที่สุดก็ไปได้ ไปกันทุกคนออกเดินทางตามหาการ์ดโปเกมอนสุด rare สุดมีราคากัน ไป ไปกันทุกคนความหวังเราอยู่ที่เซเว่นนั่นน่ะ เรามาดูกันที่เซเว่นแรกกันดีกว่าทุกคนว่าจะมีปิกาจูการ์ดโปเกมอนของเราหรือเปล่า ไป มีไหมเนี่ย มีคนแอบหรือเปล่า โปเกมอนอยู่ไหนการ์ดโปเกมอน โอ้โห มีแต่ซูชิ เหมือนเซเว่นแรกจะไม่มีนะทุกคน ถึงเซเว่นนี้จะไม่มีการ์ดโปเกมอน แต่ก็มีลมเย็นๆกับความหวัง <laughs> ลมๆแรงๆ ไปเซเว่นที่2อ่ะ โปเกมอนจ๋าพี่มาแล้ว เพื่อได้โปเกมอนราคาแพง ไป และนี่คือเซเว่นที่2ไปดูกันทุกคน หมดอ่ะทุกคน เซเว่นนี้ก็หมดอ่ะ ไม่มีนะทุกคน เหมือนเลยมาเซเว่นหนึ่งปะ เซเว่นที่3แต่บอกเลยว่าพี่หลงเลยมาเซเว่นหนึ่งนะ เดี๋ยวย้อนกลับไป การ์ดฟรีไฟไม่เกี่ยว เฮ้ย ไม่ใช่ มันตี้ไฟ ไม่ใช่ รถเคแบร์สวยดี แต่ก็ไม่ใช่ ไม่มีเลยอะทุกคน ตอนนี้พี่หลงเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะว่าพี่หลงกำลังตามหาการ์ดโปเกมอนอยู่หรือว่าการ์ดโปเกมอนกำลังหนีพี่หลงอยู่กันแน่ขอเล่าให้ชัดตรงนี้เลยนะทุกคนว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปเปิดการ์ดโปเกมอนธรรมดามันคือคลิปที่คนทั้งประเทศกำลังตามหาตามล่าการ์ดโปเกมอนอยู่การ์ดสุ่มโปเกมอนตัวนี้โอกาสเจอการ์ด rare คือ 1,000 ต่อ 1 เลยนะกว่าจะเจอในบางใบเนี่ยราคาพุ่งไปถึงเกือบหมื่นในวันนี้พี่หลงมีกติกาง่ายๆอยู่ว่าถ้าเซเว่นไหนที่เราตามหาแล้วมันไม่มีพี่หลงจะพาทุกคนไปตามหาตามซื้อการ์ดโปเกมอนที่ร้านการ์ดกันเลยทีเดียวไม่จำเป็นต้องมาลองมาง้อเซเว่นแล้วถ้าเราหาไม่เจอนะแต่ว่าตอนนี้ของง้อเซเว่นก่อนแล้วกันเฮ้ยเนี่ยทุกคนเขาบอกว่าสาขานี้เคยมีของนะสาขาก่อนหน้าก็มีของเนี่ยคนเขาบอกกันในกลุ่มอยู่เดี๋ยวพี่หลงขอโทรถามเพื่อนก่อนนะ ฮัลโหล ไอการ์ดโปเกมอนอะ สาขาแถวเราอะมันมีอยู่ที่ตรงไหนบ้างอะ หมดเหรอ เอ้า แต่มีสาขาหนึ่ง หรอ หงตามหาอยู่เดี๋ยวหงไปหา เดี๋ยวหงไปลองไปดูว่ามีไหมโอเคขอบใจมากขอบใจมาก เพื่อนบอกว่ามีอีกสาขาหนึ่งที่มีของนะเพื่อนเคยไปซื้ออยู่ เสร็จแน่งานนี้ <laughs> เรามีความหวังแล้วทุกคน <laughs> ไปกันสาขานี้มันต้องมีสินั่นก็คือสาขาที่พี่หลงขับผ่านมามาดูกันว่ารอบนี้เราจะเจอหรือเปล่าไปบอกเลยว่าตอนแรกคิดว่ามันจะจบแล้วแล้วทุกคนแต่พอได้ยินว่ามีของเติมเข้ามาแล้วมีของอยู่สาขานี้แล้วใจชื้นแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะจริงไหมกับข่าวที่เพื่อนบอกนะแต่ถ้ามันจริงบอกเลยว่านี่คือจุดเปลี่ยนของคลิปนี้ก็เป็นได้นะทุกคน และนี่คือเซเว่นที่เขาบอกว่าเติมของแล้วแล้วมีของแล้วทุกคนมาดูกันว่าเราจะเร็วพอไหม เหมือนจะไม่มีเลยอะ ในเมื่อโชคชะตาไม่เข้าข้างพี่หลง หาตามทุกเซเว่นก็ไม่เจอ งั้นพี่หลงจะไม่อ้อมค้อมเราจะไปตามหาการ์ดโปเกมอนที่ร้านการ์ดเฉพาะของมันเลย ไม่ง้อแล้วโชคชะตาในเซเว่นอะ ไปร้านการ์ดกันเถอะทุกคนตอนนี้อยู่ที่เซียรังสิตแล้วนะทุกคนเรามาตามหาการ์ดโปเกมอนกัน หาทุกเซเว่นมันไม่มีมันก็ต้องมาหาถึงแหล่งที่เขาขายกันไปเลย ไม่ใช่อะไรหรอกมันเจ็บใจ เพราะงั้นเดี๋ยวเรารีบไปหาโปเกมอนการ์ดกัน จะมีไหมประเด็นอะจะมีไหมให้พี่หลงได้เปิดเนี่ยจะมีไหม ทุกคนคิดว่ามีหรือเปล่า ถ้าทุกคนคิดว่ามีพิมพ์คอมเมนต์บอกหน่อย พี่หลงว่าอย่างเงี้ยต้องมี <laughs> แล้วถ้าใครดูมาถึงจุดนี้ ก็คงจะคิดแล้วว่าพี่หลงจะคุ้มทุนหรือว่าจะขาดทุนใช่ไหม ดูต่อให้จบว่าขาดทุนหรือว่าคุ้มทุนหรือว่ากำไร ไป สวัสดีค่ะที่ทักไปเมื่อกี้เลยค่ะ โปเกมอนเป็นกล่อง โอเค มีโคตรเยอะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เป็นกล่อง <laughs> แล้วอย่างวันพีซตอนนี้เขาฮิตตัวกล่องไหนกันเหรอคะ
จริงได้ทุกกล่องเลยครับ
มีหลังแดงไหมคะที่เป็นที่เขาหา ลูฟี่หลังแดง
อ๋อหลังแดง OP13 หมดครับผมไม่เหลือ ตอนนี้มีเป็นซอง EB03 ครับ
อ๋อจะเป็นซองใช่ไหมคะบล็อกหมดใช่ไหมคะ
ตัวบล็อกก็หมด ของใหม่จะมาสิ้นเดือนนี้
ของเขาเยอะมากจริงๆนะทุกคน โอ้ใครตามหาอยู่นะ อุ้ย สีทองการ์ดทอง อุ้ย3,000 กว่าบาทเลยโหสุดยอด โหแต่ภาษาญี่ปุ่นเนาะ ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็มีภาษาอังกฤษ แล้วก็ตอนนี้มีภาษาไทย โอ้โห การ์ดนักกีฬาก็มีนะนักฟุตบอล มีการ์ดยูกิ บางอันคือหงไม่รู้จักเนาะเพราะเพิ่งกระโดดเข้ามาวงการการ์ดเพราะงั้นฝากทุกคนแนะนำหงด้วยนะ อุ้ยแต่ดราก้อนบอลนี้หงช่ำชองอยู่นะดราก้อนบอลแซดอะนะ นี่ โอ เคไปจ่ายเงินกันดีกว่า เฮ้ยเนี่ยหลังแดง อ๋อเขาก็จะมีขายแบบแยกๆด้วยนะทุกคน เขียนจ่ายเงินดีกว่าไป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 ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนกับการ์ดโปเกมอนนะโอ้เรากำลังจะรู้แล้วว่าเราได้การ์ดโปเกมอนอะไรนะแล้วประเด็นหลักเลยคือพี่หลงซื้อนี่มาด้วยถุงมือเพื่อเราได้การ์ดแบบหลักพันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบ เตรียมไว้ก่อนโอ้รัดแน่นเชียวใส่ไว้ป้องกันรอยป้องกันรอยนิ้วมือ สำคัญป้องกันรอยนิ้วมือ ตื่นเต้นอะ ถึงเวลา แกะกล่อง unbox เสียเงินในการซื้อก็คือ 1,700 บาทนะทุกคน มาดูกันว่า 1,700 บาทนี้เราจะได้ ของดีบ้างไหมนะ ถ้าได้ปิกาจูก็คือเตรียมกรีดได้เลย เพราะว่าค่อนข้างมีราคานะ เดี๋ยวเราจะใช้ การ search จาก eBay นะในการตรวจราคาแกะกัน เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างที่จะราคาแรงมากนะทุกคนกับ1กล่อง 1,700 บาทจริงๆถ้าไปซื้อตาม Official ตามอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างร้านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ที่ 1,600 นะแต่นี่คือมีของหน้าร้านเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องยอมเสียเงินเนาะเพิ่มไป จัดสวยๆนี่อันนี้มันจะมีทั้งหมด10ซองด้วยกันนะทุกคนขอเอาขึ้นมาก่อน10ซอง จริงไหมมาดูกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ซองครบโอเคเราจะมาเปิดทีละซองกันเลยทีเดียว แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วอะทุกคนเปิดทีละซองกัน เริ่มจากซองที่1มาเปิดกันว่าจะเกลือไหมหรือว่าจะอะไรไหมนะไม่มีความรู้เลยนะเพราะงั้นทุกคนฝากทุกคนแบบช่วยแนะนำในคอมเมนต์ได้ใครรู้ว่าการ์ดไหนมีราคายังไงแนะนำได้พี่หลงก็จะขึ้นราคาไว้ประมาณนึงแหละแต่ถ้าผิดพลาดยังไงก็บอกเตือนได้เลยนะทุกคนคอมเมนต์กันบอกได้ กับซองที่1นะนี่คือซองแรกแล้วทุกคนพร้อมนะ ซองที่1ปึ้งเป็นตัวนี้น่าจะ5บาทเนาะเคมุมุโซเคมุโซฮึบ อันที่2เป็นกาลาจิกุซากุมะ ต่อไป เป็นโทเกซิกไอพวกนี้น่าจะเป็นการ์ดแบบ common ใช่ไหมก็จะเป็น common เนาะ common พวกนี้น่าจะอยู่ราคาประมาณ5บาทละมั้งเนาะ บาคูด้า อุ้ยมีฟอยล์อันนี้มีฟอยล์ อันนี้การ์ดนี้มีฟอยล์แปลว่าอะไรอ่ะขออนุญาต search ดูว่าราคาเท่าไหร่นะทุกคน เราก็จะถ่ายรูปนี้32บาทภาษาไทยก็ได้30กว่าบาทถือว่ามีราคาเพราะงั้นซอง นี่กล่องใส่และ ถุงซองใส่ เพราะงั้น เอามาใส่ซองก่อนปั๊บเขาให้ แวบเรียบร้อยตัวนี้มีราคาตีไว้30บาทแล้วกัน30บาทต่อไปเป็นตัวนี้ปึ้งตัวอะไรนะนิวราของแก๊งล็อกเก็ตลางไม่ดีอีกแล้วเราก็จะมาถ่ายดูราคาอีกทีมันเป็นฟอยล์เหมือนกันราคาอยู่ที่30กว่าบาทเหมือนกันในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษด้วยนะ ภาษาไทยก็น่าจะไม่เท่าไหร่อ่ะ ราคาไม่เท่าไหร่ตีไว้จริงๆขายออกราคาอยู่ที่ไม่ถึง5บาทด้วยซ้ำมั้งเอาเป็นว่ามันอยู่ในฟอยล์ใส่ซอง <laughs> โอเคแล้วก็เอาออกปุ๊บก็จะเป็นการ์ดต่อไปเป็นโทอุ๊ยฟอยล์เหมือนกันโท เกคิอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้โทเกคิเนี่ยมันตัวหยังนะราคามีไหมอะไรเงี้ยใส่กันตอนนี้ ไอ้การ์ดที่เป็นเวลเดี๋ยวพี่หลงก็จะใส่หมดเลยนะโอเคมาละไปก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ได้ราคาเท่าไหร่มาดูกันตัวนี้ราคาอยู่ที่100กว่าบาทนะในภาษาญี่ปุ่นนะทุกคน 30 บาทอ่ะเป็นฟอยล์ก็ถือว่า30 บาทแล้วกันอ่ะเปิดใบต่อไปฮึบ ตัวอะไรเนี่ยโอ้เต็มใบเลยทุกคนมันคือตัวอะไรมันคือโฮโฮโอโฮโอโฮโอโฮโฮโอ โอโอโฮโอ ตัวอย่างเนี่ยตัวไรนี่น้องราคาอยู่ที่300กว่าบาทเลยเหรอดู sold item 85 บาทงั้นเราตีไปที่80แล้วกันเนาะตีไป80แล้วกันไป เฮ้ย อันนี้เกลือละมั้ง ว่าดิเฮ้ย เกลือเค็มๆเฮ้ย หมดแล้วนี่ก็จะเป็นเกลือวางไว้ตรงนี้แล้วกัน การ์ดมีทรงมีแสงอะไรก็วางไว้อีกที่นึง มาซองที่สอง ยันยันมา แม็ก หมักแม็กหมักแม็กหมักแม็กคืออะไรวะ เป็นโปเกมอนอีสานวะหมักแม็กหมักแม็กอะไรเงี้ย อันนี้เป็นโกแบ็กขังคาวโกแบ็กโกแบทแก๊งล็อกเก็ตเป็น อะไรเนี่ย โซลาร์คือยังไม่ค่อยรู้จักตัวไหนนอกจากโปเกมอนก็คือปิกาจู ปึ้งอะไรอ่ะเอ้าใบวูลู อันนี้คือการ์ดที่มีความแววแล้วนะเราก็จะสแกนดู ราคาอยู่ที่32 บาทโอเคก็ถือว่ามีราคาอ่ะต่อไปพึ่ม การ์ดต่อไปคือการ์ดลูน่าโทนนะลูน่าโทนได้ราคาอยู่ที่43 บาท30 บาทชัวร์ตีไว้ราคา30เป็นฮิฮิดาลาลุมะ ถ่ายก่อนถ่ายรูปไปก่อนขายกันจริงอยู่ที่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะ354คือขายออกแล้ว354เนี่ย ใช่เหรอ เฮ้ยถือว่ามีราคาอยู่ไหมราคาเปิดต่อเปิดต่อปึ้งการอะไรต่อหน้า อันนี้เป็นโซโลอาร์คโซโลอาร์คทุกคนรู้จักอันไหนแล้วแบบรู้สึกว่าพี่หลงแบบเอ้ยคิดราคาผิดยังไงบอกด้วยนะมีอันไหนที่หวือหวาบอกเลยนะตอนนี้แบบตื่นเต้นไม่ถูกอันนี้ประมาณ70 บาทถ้าเขาขายล่ะถ้าเขาขายออกเลยราคาเท่าไหร่64 บาทโอเคไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่โอเคมาต่อปึ้ง อันนี้อะไรแก้วเทราตัสเทรันตัส น่าจะไม่มีราคาต่อไปก็เป็นคานารี หมดแล้วเกลือชุ่มๆฉ่ำๆใช่ไหมแบบเนี้ยไปซองที่3ใบแรกปึ้งตุ่นปักเป็ดโคดัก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 ตัวนี้น่ารักอ่ะเคยดูนะตัวนี้จะเป็นของตัวผู้หญิงอ่ะการ์ดต่อไปปึ้ง พาคาบู หมูอูไป ปึ้งสปิน โลตอมปึ้งอันนี้การ์ดแววแล้วอันนี้ โอร็อกโอล็อตโอล็อก42 บาท50 บาทโอเคก็มีราคาแหละต่อไปคาบิกอนคาบิกอนนี่เคยเห็นยอดฮิตเลยคนชอบเยอะมากคาบิกอนตัวบึ้มบึ้มคาบิกอนคาบิกอนอยู่ที่200 กว่าบาทนะทุกคนในเอ๊ะเวอร์ชันภาษาไทยมีคนเอามาขายด้วยส่งเอามาส่งเอามาส่งเอาขายอยู่ที่200 กว่าบาทนะในภาษาไทยนะหูถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะ 3,000 กว่าบาทจริง อุ้ยมีราคา มีราคา ต่อไปปึ้ง ตัวนี้เป็นยามิคาราสึไหนขอ search หน่อยดิ80 บาท ไปต่อ ตัวอะไรอะมองไม่เห็น เมกาไคริว เมกาไคริวนะทุกคนโหการ์ดสวยมาก240 กว่าบาทเอง ตัวนี้ภาษาญี่ปุ่นคือ70 กว่าบาทนะ โห มาต่อ ปึ้ง โอเค เป็นความซุกซนของอาเซโรล่า ปึ้ง อันนี้เป็นค้อนสลายพลังงานนะ ปึ้ง โรงงานของแก๊งล็อกเก็ต ปึ้ง หมดแล้ว ไปซองที่ 4 แล้วเนาะ เผื่อจะเป็นการ์ดมีมูลค่า ถ้าเราไปทำจนมันพังเนี่ย เดี๋ยวไป grading แล้วมันไม่ได้10แต้ม ไอ้ เป็นไง พอมีความรู้นิดหน่อย ใบแรก ปึ้ง โทเก ปี โทเกปี เป็นของเพื่อนซาโตชิใช่ไหม เคยดูอยู่ ปุ๊บ ต่อไป ซึลุกุ ซึลุกุ ปึ้ง ต่อไป สุพีคา อ่านชื่อยากจัง ไม่ค่อยเก่งภาษาไทย ภาษาอังกฤษฮือไม่ได้เลย <laughs> อีเนะอินุ อีเนะอินุ ป้าย ปึ้ง อันนี้อะไรนะ เอ็นบูโอ เอ็นบูโอ นะ ขอ search ราคาหน่อย ตึงๆ 61 บาท ไป ต่อ อันนี้อะไรนะ อันนี้เป็นโดลอนจิ โดลอนจินะทุกคน อุ้ย การเล่นแสงดีมาก โดลอนจิร้อยกว่าบาท 100 กว่าบาท ไป ปึ้ง อันนี้เป็น ว้าว เซคอม สวยมาก <laughs> เข้าใจทำไมเขาเก็บกัน โห การ์ดสวยจริง โห มันเล่นแสงแบบ เล่นแสงจริงนะทุกคน 90 กว่าบาท ปึ้ง อันนี้ใครอะ <laughs> คานารี ถ้าออกเสียงผิดยังไงขอโทษนะ 60 กว่าบาทแหละ ในนี้ยังไม่เห็นมีเลย หาคนขายไม่เจอ เป็นการ์ดแววๆเนาะ อ่ะ เปิดต่อ ปึ้ง ที่ซ่อมมั้ง ปึ้ง นี่เป็นรีเซฟเวอร์ของแก๊งล็อกเก็ต ปึ้ง หมดแล้ว ไป ต่อไป ต่อไป ขอให้มีความหวัง ขอให้ได้ตังค์บ้างเถอะ อยากคืนกำไรจาก 1,700 ขอร้องละ ขอร้องละนะ ขอคืนกำไรจาก 1,700 ให้มันได้ 1,700 ก็ยังดี ปึ๊บ อันนี้อะไรอะไรอะไรเนี่ย มูมา มูมา อันนี้ใครเนี่ย มัตสึกุมะ ต่อไปเป็นซาลิทัตสึ ปึ้ง โฮโฮ ปึ้ง ตัวอะไร เซลาโอลา เซลาโอลา 50 กว่าบาท ปึ้ง อะไรเอ่ย มูมา น่าจะมีราคาแหละ แต่ไม่น่าเยอะ 50 กว่าบาท ไป ปึ้ง อันนี้ตัวอะไร เคาน์เตอร์แกน เคาน์เตอร์แกน ราคา 74 บาท ไป ปึ้ง ตัวอะไร เฮ้ยเซอร์เบสไม่รู้จักเหมือนกันแต่ฮือไปก่อนเพราะมันสวยการ์ดสวยมากนะอันนี้การ์ดสวยมาก90กว่าบาทบางคนขาย3บาทเลยนะมันถูกมากเลยเหรอฟึ่งต่อไปเป็นไคลอด30กว่าบาทก็มีราคาแหละเนาะก็เป็นการผจญภัยของฮิบิกิ ปึ้งหมดแล้วต่อมีมาเปิดเร็วๆอาซานันปึ้งไคเดนของนัมจามู ปึ้ง ดารุมะกะ ปึ้ง ฮาคุริวปึ้ง ไผเซนคิทะซังอยู่ที่40กว่าบาทไปโยรุโนซึคุหูปิกาจูไม่มาหาเลยอะทุกคนรู้จักอยู่ตัวเดียวไม่มาหาเลยปิกาจูไม่มาหาเลย40กว่าบาทเองปึ้งบิศาจพอชพิกาจูพิกาจูบีบมะนาวข้างูปิกาจู60กว่าบาทปึ้งเอ้ยเลยปึ้ง อันนี้เลซิลัมบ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 ัมอุ้ยค่ะสวย เลซิลัมลำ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 60กว่าบาทนะทุกคนปุ๊บองถ้ำใหญ่ซีโลจิตนักสู้ของไอริชมาแล้ว ฮึบใบแรกโบคุเล ฮึบยูกิฮามิอึบ คิริคิซันปุ๊บปิกาจูขอหน่อย ฮะ มิกมิคิวมันก็ดูเหมือนมิกาจูแหละแต่มันไม่ใช่อ่ะอ่ะตา เฮ้ยอันนี้คือล็อกอะวอซ่าคือตัวอย่างเนี้ยแต่การ์ดเขาทำมาดีมากเลยนะทุกคนการ์ดภาษาไทยคือทำมาดีมากจริงๆหาคนขายไม่ได้น่าจะอยู่40กว่าบาทอ่ะไปต่อ ปึ้ง การ์ดอะไรอ่ะ เอนเต้ เอนเต้อยู่ที่30กว่าบาทเองโอ้โหเซ็งอันนี้เซราโอล่า40กว่าบาท ปิกาจู ปึ้งอันนี้เมกาเซอร์ไนปิกาจูอยู่ไหนปิกาจูปิกาจู30บาทเองทุกคนปึ้ง เมกาซีเนล ปึ้ง ซาซากิแห่งแก๊งล็อกเก็ต ปึ้งหมดแล้ว ไปต่อ ไปปึ้งใครบ้า ซูแบ็กมีแล้วนี่ ทามะทามะปึ้งดิวลันดอน ปึ้ง อิววาพา เลสเฮ้ย เทเกคิดเทเกคิดปึ้ง ยูกิวาลาชิยูกิวาลาชิ80 บาทเกลือเค็มๆไป ไผ่ เอ๊ เดี๋ยวนะเมกาไคคิวมันเป็นการเมกาเหรอเมกาไคคิวเมกาไคคิว242 บาทเมกาไคคิวถ้าภาษาญี่ปุ่นขายกันที่700กว่าบาท300กว่าบาท700กว่าบาทเมกาไคคิวถือว่าโอเคปะ อุ้ยมันสวยนะมันเป็นตัวหนังสือเลยเมกาไคคิวเมกาไคคิวต่อไปฟึ่ง นี่แหละ Energy Recycle ปึ้งอาเกฮัทปึ้ง นักโตคือ ปึ้ง หมดแล้ว อีกสองซองสุดท้ายขอพิกาจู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 มา ฮึบ คาราซาลิส ปึ้ง ดิกดา ปึ้ง ดอนเมล ปึ้ง ฮิฮิดารุมะ ปึ้ง มาเกียนา อุ้ยการ์ดสวย search ราคา ถ้ากับว่าการ์ดสวยเท่ากับ search ราคา เพราะเราไม่รู้ราคาเลย เราก็ต้อง search การ์ดที่สวยไว้ก่อน61 บาท โอเค ปึ้ง อันนี้อะไร พีเซอร์ ฟีเซอร์ ฟีเซอร์ ฟีเซอร์60 กว่าบาท ปึ้ง อันนี้ แอนแบล็กขอปิกาจูใบเดียวไม่ได้เหรอปิกาจูน่ะ ปิกาจูอ่ะ ขอปิกาจูไม่ได้อ่ะ50 บาทเอง ปึ้ง ไผ่ ม่วงม่วง มิวทู มิวทูเห็นเขาบอกว่าถ้าการ์ดมิวทูคือมันโอเคใช่ไหมเคยเห็นอยู่ถ้าการ์ดมิวทู100กว่าบาทมิวทู100กว่าบาทมิวทู100กว่าบาทนะทุกคน แต่นี่มันเป็นภาษาอังกฤษอะภาษาไทยน่าจะราคา drop อีก มิวทูไป ปึ้ง อาเนท่าแห่งแกงล็อกเก็ต ปุ้ง power protein ปึ้ง หมดแล้วซองสุดท้าย ขอปิกาจู ขอปิกาจูนายนะโมนะโมนะโมเพียงเพียง ขอปิกาจู ขอปิกาจู ปิกาจูบีบมะนาวค่ะงูมาเถอะนะลูก มาเถอะ ขอร้องละ ขอร้องละ ปิกาจู ปิกาปิกาจู ปิกาปิกาจู ว้าว ปุ้งลอมตอน ปุ้ง ทันดง ปึ้ง ยูกิวาลาชิ ตึง วูรู ปึ้ง เลส อะไรวะ โรสเลส80 กว่าบาท ปึ้ง โยนัว โยนัว161 บาทอะ เฮ้ย ไผ่เอกคาปูโคเคโค ปิกาจู ขอปิกาจูไม่ได้เลย ไม่รู้ราคา ตัวอะไร เมกาลูจาบู how much ละจ๊ะราคาอยู่ที่50กว่าบาท oh my god นี่เรากินเกลือเลยเหรอ เกลือเค็มๆปุ้ง เกลือเค็มๆมาฮ่าเกลือเค็มไปเลย เกลือเค็มๆปูปูว้ายเกลือ ก็คือเกลือเค็มๆกันไปเลยนะทุกคน โอ้โห มีเข้าเขาอยู่แค่ อันไหนเองอะเนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะ โอ้ได้การ์ดที่เป็นแววๆเนี่ย อย่างเงี้ย ทุกคนคิดว่าราคามันสูงไหม นี่ก็การ์ดสีทองอยู่นะ แต่มันก็ไม่ทองจ๋าขนาดนั้นอะ เนี่ย อันเนี้ยมิวทูเนี่ย มิวทูน่าจะมีราคาเนี่ย มิวทูเนี่ยเอาวางไว้ก่อนมิวทู นี่ อันไหนมีราคาสูงยังไงทุกคนพิมพ์หน่อย อ่ะ อันนี้น่าจะดูมีราคาอยู่ ปึ๊บ เนี่ย อันไหนที่มันดูมีราคาอีกไหมทุกคน อันนี้ดูมีราคา มันดูสวยอะ อ๋อมันดูสวยๆ อันไหนสวยๆเป็นพิเศษจะเอาแยกไว้แล้วกัน อ่ะ อันนี้สวยๆเป็นพิเศษ อันนี้ก็ดูสวยๆเป็นพิเศษเนาะ เฮ้ย นี่ก็สวยๆเป็นพิเศษอ่ะ อันนี้ก็ดูสวยๆเป็นพิเศษ อันนี้ยิ่งดูสวยๆเป็นพิเศษเลย อ่ะ อันนี้ด้วย อันนี้ก็ดูสวยๆเป็นพิเศษ ไอ้คาร์บิคอนนี่คือคนชอบไหมเนี่ย อ่ะ อันนี้สวยๆเป็นพิเศษเต็มใบหน่อย อ่ะ อันนี้ก็เต็มใบ อันนี้ก็สวยๆเนาะ ก็ประมาณเนี้ย ก็จะประมาณนี้เลยที่ดูสวยๆอยู่ ไม่รู้ว่าการลงทุนในครั้งนี้พี่หลงจะคุ้มทุนหรือว่าขาดทุนแต่ดูจากทรงแล้ว ขาดทุนแน่เลยอะกับการ์ดโปเกมอนครั้งนี้นะ แต่ว่าน้องๆทุกคนมีคำแนะนำหรือพี่ๆในวงการโปเกมอนมีคำแนะนำยังไงบอกได้นะคะ เพราะว่าผมจะได้ไปตามดู เดี๋ยวต่อไปอยากให้พี่หลงไปสุ่มการ์ดของอะไร ตอนนี้พี่หลงเล็งไว้ที่วันพีซนะวันพีซอะพอเคยดูบ้าง ก็พอจะจับเขาได้บ้างเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันพีซเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนอีก มาดูกัน